เดี๋ยวอยู่หาร้อยไร่บ่
<laughs> เดี๋ยวอยู่หาร้อยไร่ค่าแรงแสนห้า รับเหมาเอง บ่มีเฒ่าแก่บ่มีนั่น
นี่นี่ นี่ นี่ต้นหญ้านี่
เออ
นี่เบิ่งวิธีการตัดบาดนี่
เรื่องวิธีการตัดเรื่องวิธีการตัด
อืม
ตัดนี่ ให้มันอัน เลยหมากหญ้าลงจักหน่อย แล้วก็ซ้ำนี่ละ ตกนาเราเนี่ย แล้วก็เอาไปทิม งานหาเอางาน นี่เฮ็ดประจำ เอาย่างหานายจ้างเลย ย่างหานายจ้าง งานบ่เอื้อด โอ้ด่ะ บ่ได้ให้ผ่านนายหนานะอย่างเลยเฮาย่างไป หาได้เท็ดซุมือสุดเว้น คุ้มปีพุ่นละหนาวหนาวหนาวฮ้อน <laughs> พูดอะเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ พนักงานเอาไปทิมกัน
ผมว่า
อยู่พุ่นน่ะ
จับจับหัวขึ้นไปเทิงคนเลยนะ
นั่นละเอาไปทิมแบบนั้นละ
เดี๋ยวมันมาเห็นมันสิว่า
จะทายเจ้าของน้ำเลยไหมล่ะ
บ่
โฆษณาบอก คนทั้งบ้านมาเอาเนื้อ งานดีสบาย ค่าแรงแสนห้า เป็นงานสามมือก็ได้เงิน